ย่านาคพระโขนง สวัสดีครับ ผม HappyBangpu อี พี นี้ผมได้พาทุกท่านนะครับมาที่วัดมหาบุตร ซึ่งวัดมหาบุตรแห่งนี้เป็นที่โด่งดังไปทั่วประเทศก็คือ เอ่อเป็นที่อยู่ของ ย่านาคนะครับ นะฮะได้อยู่ที่วัดแห่งนี้แล้วก็ท่านอาจจะได้เคยดูหนังดูละครเกี่ยวกับย่านาคพระโขนงมานะครับ วันนี้เรามาถึงที่นะครับเราจะมาขอพรย่านาคเรื่องในวันตรุษจีนมาขอโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
รอเย็น
วันนี้เราเข้ามาข้างในนะครับเป็น ศาลา ย่านาคนะครับ อยู่ที่วัดมหาบุตรแห่งนี้นะครับวัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยานะครับ ก็คือที่เรียกวัดมหาบุตรเพราะว่า มีมหาคนหนึ่งชื่อว่าบุตรนะฮะท่านมาเยี่ยมญาติที่พระโขนงแล้วชาวบ้านก็ ถวายที่ดินนะครับทำเป็นวัดแล้วก็ เอ่อให้ท่านเป็นเจ้าวาดนะครับประจำอยู่ที่วัดแห่งนี้ก็เรียกว่าวัดมหาบุตรตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ แต่ที่โด่งเรื่องที่โด่งดังของวัดมหาบุตรก็คือเรื่องของ ย่านาคเรานี่แหละครับในเรื่องของความรักกับ พ่อมากนะฮะ เรามาถึงแล้วนะครับ อันนี้คือ ทางเข้านะครับเป็น ครับ ศาลของศาลหรือศาลาหรือศาลนะฮะหรือบ้านเรือนไทยครับที่ย่านาคเราอยู่บริเวณนี้นะครับ พอเข้ามาข้างในนะครับสิ่งแรกก็คือ จะเจอต้นตะเคียนนะฮะที่ เขาบอกต้นระหว่างต้นตะเคียนสองต้นผมไม่รู้ว่าอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงไหนนะฮะ อาจจะเป็นอีกต้นหนึ่งน่าจะข้างหน้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นที่ฝัง ศพของย่านาคตอนที่ท่านได้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องราวจนถึงมาปัจจุบันนะครับ วันนี้ที่ผมมาเป็นวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเยอะมากนะครับเพราะว่า ยังอยู่ในช่วงของวันตรุษจีนอยู่นะครับ หลายๆคนก็ได้มาขอพรย่านาค เดี๋ยวผมต้องไปซื้อตรงนี้นะฮะผมจะมีขายชุดนะครับ ชุดที่เราจะถวายกับย่านาคกันไป การไหว้ย่านาคนะครับผมวันนี้ผมได้เช่าเป็นเอาเป็นชุดของเด็กเล่นนะครับถวายกับ ลูกของย่านาคแล้วก็ที่นี่จะแปลกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้ จะได้เทียนหนึ่งอันแล้วก็ธูปเนี่ยจะได้มาแค่ สองอันนะครับ ธูปมีสองอัน เราขอ อนุญาตย่านาคในการเผยแผ่บารมีในวันนี้ ธูปขอย่านาคให้พร ความสำเร็จแก่ลูกแล้วก็ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้ มีโชคลาภไปเถิด วันนี้ผมได้มาถวายของเด็กเล่น ให้กับย่านาคขอย่านาค เอ่อให้โชคลาภแก่ลูกด้วยเถิด
ใช่ค่ะ ออกมาแล้วเลี้ยวขวาแล้วตรงมาเลย
เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยว ผมจะมาแปะทอง
แม่เข้าแถวทางด้านนี้ดีกว่าอ้อมมาด้านนี้เร็ว
ย่านาคนะครับ เดี๋ยวเราต้องมา
อ้อมมาต่อแถวเลยค่ะ
ต่อแถวก่อนนะครับ
ต่อแถวด้านนี้เลยค่ะ
ถุง สามถุงปะปูใช่ไหม สามถุงสามถุง
สาธุสาธุ ย่านาคครับวันนี้ลูกมาขอโชคลาภกับย่านาค ขอย่านาคให้โชคลาภกับลูกด้วยเถิด วันนี้ลูกขอโชคลาภกับย่านาค อืม ตอนนี้ไหขอหวย สองตัว สองตัวสองตัวสองตัวอ่ะหยิบมาสองอ่ะ หนึ่ง อ่ะขอย่านาคให้โชคลาภลูกหลานเถอะ หก เก้า หนึ่งเก้า เมื่อกี้เราได้ไหว้ย่านาคเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ขอพรย่านาคแล้วด้วยแล้ว สุดท้ายผมได้ไปล้วง ไหนำโชคนะครับเมื่อกี้ได้ขอโชคลาภย่านาคนะครับถ้าใครติดตาม คลิปนี้นะครับจะเห็นนะครับผมให้ดูในคลิปนะครับผมผมไม่บอกว่าเลขอะไรนะครับแต่ให้ดูในคลิปนะฮะ เป็นเลขที่เลขสวยเหมือนกันแต่ฮะแต่ใครเป็นแนวทางนะครับในแนวทางใครอยากไปเสี่ยงโชคดู ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ก็ลองดูนะครับเป็นแนวทางเผื่อ จะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะแล้วต่อไปเราไปดูวัตถุมงคลนะครับที่นี่มีวัด ที่วัดแห่งนี้นะฮะได้ทำวัตถุมงคลของย่านาครุ่นแรกนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
อันนี้ผมผมมีข้อมูลเยอะนะครับผมส่งเข้าในไลน์เข้าอะไรได้
อ่ะ ตอนนี้เปิดเปิดให้เช่าบูชานะฮะ
คลิปมีอะไร
นี่ครับเป็น รุ่นแรกนะครับของย่านาคนะครับ อันนี้อันนี้องค์ละพันนะครับ
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคอันนี้รุ่นละพัน
รุ่นละพันครับ
เอาเอาขอขอขอดูนะครับนี่ครับอันนี้
ได้ครับ
โอ้วันนี้เป็นพระผงรุ่นแรกเลยนะครับ มีหมายเลขกำกับใช่ไหมฮะ
มีหมายเลขครับหมายเลขจะอยู่ด้านหลังลองไปดูเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับหมายเลข
อ๋อโอ้สวยสวยสวยครับโอเค อ่าอย่างผมนี่เอาแบบเลือกไม่ได้ครับมันต้องเอาแบบลุ้นครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบลุ้นเอาแบบลุ้นครับ สองอันครับ เอาสองชิ้นสองสองสององค์สององค์ครับ
เข้าเข้าเข้ามาเลยครับได้เลยเรามาเลือกเองดีกว่าครับ
โอเคเช่าสององค์นะครับนี่ครับ องค์ละหนึ่งพันบาทสองอันเอาแบบนี้ไม่แกะซีนฮะลุ้นเอาไปลุ้น นะฮะโอเค
เดี๋ยวมีสูจิบัตรด้วยนะครับสูจิบัตรมอบให้อันนี้จะเป็นรายละเอียดของการก่อสร้างทั้งหมดว่าจะสร้างอย่างไรมวลสารเป็นยังไงอาจารย์ท่านใดมาปลุกเสกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ๋อโอเคฮะโอ้
มอบให้ด้วยครับ เรื่องครับ
เรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ วัดสร้างนะครับออกจากวัดนี่ฮะ
อ่าเดี๋ยว ต่อไป
ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน วันนี้เราอิ่มบุญเต็มที่นะฮะแล้วก็ได้โชคลาภ เต็มเหนียวเหมือนกันนะครับ ที่ศาล ย่านาคพระโขนงแห่งนี้นะครับ ครับ แล้วเมื่อกี้นะครับผมได้เช่าวัตถุมงคลถือว่าเป็นรุ่นแรก ของ ย่านาคนะครับที่วัด พระโขนงเอ่อที่วัดมหาบุตรที่พระโขนงแห่งนี้นะครับ ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวัตถุมงคลรุ่นแรกนะครับเช่าจากวัดออกวัดโดยตรงนะครับถ้าท่านที่ดูคลิปเมื่อกี้เนี่ย จะเห็นว่าเป็นวัตถุที่แบบ น่าใช้มากนะครับมวลสารดีแล้วออกจากวัดโดยตรงทำบุญเข้าวัดทั้งหมดนะครับ จะเอามาแจกนะครับแต่อาจจะแจกได้หนึ่งคนนะครับฝากติดตามนะครับเดี๋ยวอาจจะมีคำถามง่ายๆเกี่ยวกับย่านาคแห่งวัดมหาบุตรที่พระโขนงแห่งนี้นะครับ ติดตามนะครับ HappyBangpu สวัสดีครับ